ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเล่นแบบเม็ดส้ม
โอเค
อ่ะ อ่า เอา
ตีไปตีไปตีไปอย่าหนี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 
อุ้ยผมกดตีแล้วนะ
ต้องตีต้องตี ไม่ดีละ
อุ้ยผมบอกนะว่าว่าผมไม่ได้แกล้งนะ ผมเล่นอะไรไม่เป็นจริงๆนะครับทุกคน
เปิดโปร เฮ้อเดี๋ยวมึงเจอตบ
มา มา
อ่าตีสอง
มา
ตีธรรมดาตีธรรมดา
มา อย่างนี้ผมขึ้นเลย solo queue เฮ้ย
อืม
ได้ได้ตีธรรมดาก่อน โอเคอันตี มาจากกระโดดข้าม อ่าข้ามไม่ได้ตีสองไป
โอ้โหอย่างนี้ผมพอแบบจะเหมาะเป็นเม็ดส้มในอนาคตได้ไหมครับ
อ่า ตีป้อมได้เลยครับชิวๆเลย
สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเล่นแบบเม็ดส้มนะครับผมก็รายการนี้นะครับเอกจะเอาคนที่เคยเป็นเม็ดส้มของตัวละครนั้นมาสอนเอกเล่นนะครับเพราะว่าเอกมีหลายตัวละครเลยนะครับที่เล่นไม่เก่งและไม่เคยคิดที่จะเล่นเลยพวกเมดลิเลียมวย หรือว่าแม้แต่อันเลนนะครับผมก็รายการนี้แหละเราจะมาเปิดใจให้กับเหล่าฮีโร่ที่เอกไม่เคยเปิดใจเล่นมันเลยนะครับผมโดยที่มีเม็ดส้มหรืออดีตเม็ดส้มนะครับมาสอนเราเล่นในเกมนั้นเลยนั่นเองนะครับผมก็ตัวละครแรกนะครับที่เอกจะเอามาเล่นนั่นก็คืออันเลนนั่นเองนะครับผมและคนที่จะมาสอนเราเล่นตอนนี้ก็อยู่ใน Discord แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับเขาเลยดีกว่าครับว่าจะเป็นใครครับผมไปครับ และคนที่จะมาสอนเอกเล่นอันเลนในคลิปแรกนี้นะครับผมก็คือ ก็คือขอเปิดตัวครับผม
สวัสดีครับผมอาราตี้ครับผม
เฮ้ยนี่มันอันเลนคนดังใน
อะไร
TikTok หรือเปล่าครับที่แบบ combo กับกบหรืออะไรแบบนี้ครับ
อ๋อใช่ครับผมเนี่ยแหละครับ
โอ้โห นี่พี่ตัวมันเป็นเลยเหรอเนี่ย
<chuckles>
ก็ในคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะให้พี่อาร์มนะครับหรือว่าพี่อาราติเรานะครับมาสอนเราเล่นอันเลนนั่นเองนะครับเพราะว่าพี่อาร์มก็ติดเม็ดส้มอันเลนนะครับผมใช่ไหม
ตัวเป็นครับตัวเป็น ใช่ครับ
ซีซั่นไหนพี่
โอ้ติดมาเยอะอยู่นะติดมาติดทุกไอดีเลยดีกว่าใช้คำนี้ที่เป็นไอดีรองอะ
อ่าแปลว่าความรู้นี่คือแบบแน่นปักเลยใช่ป่ะแน่นเอียดเลยใช่ไหม
ล้นอะ
โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนแรกก่อนเลยดีกว่าไอเทมพลังแฝงและก็ rune พี่อาร์มใช้อันไหนพี่สำหรับไอเทม
รองเท้าพี่จะ fix เลยการสถานะสำคัญมาก
กันสถานะโอเคหนึ่งชิ้น
อ่าแล้วก็ดาบคี
แล้วก็ดาบ critical ครับ
อ่าแล้วก็เป็นอีฟิคอล
อีฟิคอเอ๊ะนี่มันเหมือนสายแบบปกติเลยป่ะครับคุณอาร์ม
อ่าแล้วก็เคียวเลย
เกียวอ๋ออันนี้คือแบบสำหรับมือใหม่
ไม่มือใหม่แต่เป็นเซตที่ใช้เจอตัวที่เราเจอบ่อยพวกแบบหยานฟอร์เรนอย่างนี้บ่อยถูกไหมทีเนี้ยมันคือการเล่นอะไรที่ให้ชนะพวกเนี้ยเราจำเป็นที่จะต้อง
ครับ
fix กับเซตนี้ไง
อ๋อมัน fix กับเซตนี้
อา จริงๆอ่ะถ้าเป็นมือใหม่อยากให้ออกของกันนะว่าพวกของกันสองชิ้น
ก็คือสำหรับเอกพี่มองว่าเอกแบบแนวไหน
อันนี้คือ advance เลยจริงๆอันเนี้ยไม่แนะนำมือใหม่แต่พี่จะให้เอกเล่นเซตนี้เลย
advance เลยใช่ป่ะ อ๋อได้งั้นก็เดี๋ยวผมจะออกดิมิเชอร์แล้วก็จะขึ้นมาเป็นเฟรทูธอย่างนี้ใช่ไหม
ดาบแดงไปเลย เอ อันนี้แหละ
เอ้ยเชี่ยโอเค item ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็คือรองเท้าตั้งสถานะนะครับแล้วก็ดาบ
ของโคตรล้านเลย
critical แล้วก็กรงเล็บนะครับกับเคียวแล้วก็ดาบนิมินิเชอร์กับดาบแดงนะครับผม
เซตนี้มีคติอยู่นะไม่แบกก็แจกไปเลยนะเซตเนี้ย
ครับผม เฮ้ยเอ้าอย่างนี้ก็ไอ้นี่แล้วแหละมันต้องโดนผมเล่นแล้วขอสักยี่สิบคิวแล้วกันคลิปเนี้ย
อ่าพลังแฝงเป็น duel แต่ว่าไออันที่สองอะต่อจาก Shadow Blade อะให้เป็นอันบนบนคัตเตอร์
อ๋อเป็นต้านสถานะนะครับ Bone Cutter แล้วอันล่างอ่ะ
อ่า แล้วก็อันล่างใช้เป็นสีไหนก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับเอกเลยเอกอยากได้แบบไหนก็ได้
โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวผมขอเจาะเกาะแล้วกันเฮ้ยไม่เอาดีกว่าผมไม่นี่ดีกว่าเบสซิ่งดิ
โอเค อัตราคีจะคุ้มกว่าใช่
เออผมว่าอัตราคีน่าน่าน่าจะ work กว่าเพราะว่าถ้าเรามีอันนี้แล้วอัตราคีมันจะเพิ่มด้วย
อ่าเพราะดวงไม่ค่อยดีนี่ดูจากคลิปวูคอง
คลิปโคตรเชี่ยเลยโอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้พลังแฝงแล้วแล้วต่อไปเป็น rune นะครับผมเป็น rune พี่ใช้
รูนก็เป็น
rune อะไรฮะอันนี้
ยี่สิบหกเจาะเวทหรือเจาะกายภาพก็ได้
เป็นคีสิบหกใช่ไหมฮะจะเป็นเจาะเวทหรือกายภาพก็ได้อ๋อ
เรทสปิริต ใช่เรทสปิริตดราก้อนก็ได้เรทสปิริตสเตนก็ได้มันต่างกันนิดนึง
โอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ item พลังแฝงและ rune นะครับที่พี่อาร์มาราติของเราแนะนำมานะครับส่วน Challenger พี่จะเอาเป็นอะไรครับพี่อาร์ม
ถ้าเน้นอเนกประสงค์อะใช้ Flicker แต่ว่าจริงๆอะ Dash อะมันก็ใช้ได้กับทุกตัวนั่นแหละแต่ว่าแค่มันเล่นยากกว่าเพราะว่าถ้าเราแบบจังหวะหนีจังหวะเข้าออกอย่างเงี้ยมันจะมันจะน้อยแต่ถ้าแนะนำมือใหม่ก็ Flicker ก็ได้แต่ขึ้นอยู่กับตัว
โอ้โอเค จัดไปครับผมงั้นผมเอา flicker ไปก่อนแล้วกันแล้วเราค่อยไปดูหน้า
อ่ะ
draft ว่าเราจะเจอตัวละครอะไรงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันในหน้า
ดูในดาว
draft ดีกว่าครับว่าเราจะเจอกับตัวละครอะไรกันบ้างนะครับทุกคนก่อนจะเข้าไปดูคลิปเอกขอแนะนำเว็บเติมเกมที่คุ้มที่สุดในเวลานี้พ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมการันตีคุณภาพจากผู้ใช้มากกว่า หนึ่งแสน คนเติม RoV ใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้นแถมมีกิจกรรมให้เล่นมากมายกับคุ้มสามต่อคุ้มที่หนึ่งส่วนลดพร้อมโปร Clever Coin คุ้มที่สองกิจกรรมฉลอง หนึ่งแสน ไลค์แจกจุกๆรางวัลกว่า หนึ่งแสน บาทและคุ้มที่สามใส่ Code HBX ได้ส่วนลดเพิ่มอีกอย่าลืมมาใช้ Code HBX กันดีนะครับผมเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay นะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาดูในหน้า draft กันดีกว่าครับว่าทีมตรงข้ามเนี่ยพี่อาร์มบอกว่าถ้าเราเจอฟอร์เรนหรือว่าหยานเราต้องเล่นเดทถูกต้องไหม
มิลาน ต้องแบนมิลาน ใช่
งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเจอพวกฟอร์อ่าเพื่อนแบนไปแล้วก็ไม่เจอแล้วช็อตนี้เหลือแต่หยานผมว่าไม่น่าจะเจอหรอกจริงผมบอกเลยคุณอาร์มครับคุณคิดว่าทีมตรงข้ามเขาจะเลือก
ง่ายด้วย
offlane ตัวอะไรครับ
เอ่อถ้าคุณกด Allain ก่อนนะคุณอาจจะเจอเรียวมะ
แล้วถ้าเกิดว่าเรา draft ตัวแบบเนี้ยเราควรกด offlane ตอนไหนฮะ
จริงๆ offlane ต้องกดท้ายๆนะแพทนี้น่าจะต้องเป็น mage กับ carry เปิดก่อนปะ
อ่า mage carry เปิดก่อนอ่าใช่ครับ
แต่แต่อันนี้ปาเปิดก่อนเลยนะทีมเราอะ
mage carry ก็คือทีมเราแบบคือป่ามันน่าจะด่าเราในใจว่าไอ้มึงไม่ของว่าอีวีนไอ้โลมิ่งเงี้ยมึงไม่กดวะอะไรอย่างเงี้ยมันคงจะด่าอย่างเงี้ยแน่นอนครับผมเชื่องั้นใช่ไหมครับคุณอาราติ
ส่วนอยู่ครับมีส่วนอยู่
ถ้าผมรู้นะว่าใครเล่น roam นะผมด่าไปแล้วผมบอกเลยแต่ผมไม่รู้ไงว่าใครเล่นไงไม่เป็นไรครับผมก็ใส่เลยครับผม
ไอ้นี่ไงเขาขับเนี่ย
Allain เจอแบบมันพิกเทลกับอิกกี้มาแบบนี้
โอเค
Allain ผมต้องมาแล้วล่ะครับผม
ได้ อ่ะอันเนี้ยผมจะให้เซตเพิ่มเติมคุณกรณีที่คุณเจอฮีโร่สามตัวเนี้ยคุณเห็นไหมมันเป็นฮีโร่ที่แบบว่าถ้าคุณออกของแท้งอ่ะมันจะ
ครับ
burst คุณไม่ตายมันจะมีเซตเกาะไฟอยู่
อ่
มันจะออกของไฟทารอนคือคุณจะยืนรับแบบยืนได้นานเลยชิวๆเลยแล้วแบบเรามีซีเนียลอีกโอ้โหแบบบอกเลยยาวๆและเทลมันกว่าจะมีของ
ก็คือ
burst คุณนี่อีกนานอ่ะคุณก็สามารถที่จะขึ้น damage ต่อได้แต่อันนี้แล้วแต่คุณนะถ้าคุณอยากท้าทายคุณก็เล่นเซตนี้ก็ได้แจก
อ่าโอเค โอ้โหผมเชื่อเม็ดส้มอยู่แล้วครับผมผมก็ต้องเล่นตามเม็ดส้มดิครับผมจะแบบ
ถ้าคุณเล่นก่อไฟทารอนนะ
ไปออกของอย่างอื่นได้ยังไงแต่ถ้าแพ้ก็
อ่ามา
ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไปถล่มช่องได้นะครับมาฮะเรามาดูกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงครับผมทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในหน้าเกมกันเลยดีกว่าครับผม
ไม่มีแพ้
อย่างนี้คุณอาร์มอัพ skill อะไรนำครับสำหรับการเล่น Allain อัพ skill สองนำเพราะอะไรครับถึงอัพสองนำ
สองครับสองนำเลยครับ คือ skill หนึ่งเนี่ยมันเป็น skill ที่หลายๆคนคิดว่ามันดีแต่จริงๆอ่ะผมมองว่า skill หนึ่งเนี่ยถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องกดยังได้เลยเพราะว่ามันจะทำให้เราตกเป็นเป้านิ่ง
อ่า
อ่าพอแล้วพอเราตกเป็นเป้านิ่งเนี่ย
อ๋อแล้วมันยกเลิก skill ไม่ได้ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับผม skill หนึ่งเนี่ยมันมีเงื่อนไขการใช้ง่ายๆเลยคือใช้ตอนอีกฝั่งจะหนีกับใช้ตอนจะปิดสกอร์นอกจากนั้นตีธรรมดาอย่างเดียวก็พอครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมจะอัพ skill สองก่อนแล้วกันนะครับผมใช่ไหม
สองครับซื้อรองเท้าชิ้นเล็ก
กินเลยฮะ
เจอบีแจนเนี่ยจะมีเทคนิคนิดนึงพอเราออกไปเคลียร์ creep เราออกไปเคลียร์ creep ก่อนได้เลยนะครับแล้วก็เขาจะใช้
โอเค
skill ทุบมาให้เราอ่ะใช้ skill สองพุ่งไปแล้วกดปล่อยอนาล็อกซ้ายทีเนี้ย skill พุ่งมันจะพุ่งขึ้นมาแล้วคุณค่อยกดกดเดินเข้าไปตีเขาคุณจะหลบ skill ทุบของเขาได้แต่ถ้าคุณขยับอนาล็อกจะโดนเด้งคุณจะโดนซีซี
อ่า อ๋อก็คือ โอเคครับเข้าใจแล้วมาเดี๋ยวเราลองเชิงกันเลยดีกว่าครับผม ลองเชิงลองเชิง เอ้ยไปไหนวะอ่านี่หรอนี่หรออ่ะ
trade ได้เลย trade ได้
โอเคเมื่อกี้ผิดหลักสูตรครับ
เลย trade เลย trade เลย โอเคเขาเสีย flick นะ โอเคอันนี้คุณน่าจะม่องละ
อ่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คือมันผิดพลาดตรงไหนครับ
ไม่ดี อันนี้คือคุณต้อง flick จังหวะแรกจังหวะที่
อ๋อคือคืออ๋อคือผมฟิกช้าไป
ใช่ใช่แต่ว่าจริงๆต่อให้
อ่า
flick คุณก็ตายอยู่ดีเพราะว่าเขาดูรักคุณมากเลย
โอ้โอเคครับผมมาครับเริ่มเริ่มกันใหม่ครับทุกคนเมื่อกี้ต่อให้เฉย
บีแจนจะเปิดเราโดยโดยการทุบเราก่อนนะให้เราใช้ skill สองพุ่งไปแล้วก็ปล่อยอนาล็อกซ้ายขวานะอย่าไปกดตี auto ถ้ากดตี auto มันก็จะโดนพุ่งมาอยู่ดี
ได้ครับ โอเคฮะเอาว่ะเหมือนผมเก่งขึ้นเลยอะตอนนี้จริงเฮ้ยมันหายไปไหนมันกลัวผมเหรอเฮ้ยอยากโดนว่ะแล้ว
หายจริง
ulti เรานี่เราควรใช้ตอนไหนครับ
จริงๆอ่ะเวลาเราเดินเดินในพุ่มหรือเราอยากเดินตัดแม่น้ำมันเนี่ยเรากด ulti รัวๆได้มันเป็นการแบบว่าป้องกันตัวเองด้วย
อ่าอย่างเงี้ยเหรอก็คือถ้าเจอก็คือ
อ่าเราจะหลบ damage วูคองได้เลยหนึ่งฮิตฟรีๆเราจะหลบ
อ่า
auto เลยหรือแม้กระทั่งแบบสมมติว่าเวเลสมันจะจ้องจะตามเราเราก็จะหลบแอนิเมชันบัตเตอร์ไฟอะไรเงี้ยใช้ได้หมดเลย
โอ้ โอ้โหเอาว่ะความรู้แน่นปัก
แต่ว่าข้อควรระวังก็คือพอแต่พอเข้าใจหมดอ่ะโตมันจะเก่งแล้วมันจะเล่นได้เยอะจริงๆเว้ยแต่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 พี่เข้าใจว่าแบบทำไมคนถึงบูลลี่เยอะ
โอเคฮะ
เพราะว่าเวลาพี่ดูเนี่ย skill สองหลบปุ๊บอ่ะเล่นได้ละตีธรรมดาเรื่อยๆตีธรรมดา
อ่า เอา
อันนี้มันเยอะพี่เอกตีธรรมดาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทีเนี้ยพอสมมติว่าจังหวะวูคองมาทุบอะเราสามารถเลือกที่จะ Starburst Stream ใส่วูคองแทนได้ get ไหม
อ๋อเพราะว่ามันจะมีชะงักด้วยถูกต้องไหม
ใช่ถูกต้องไอ้จังหวะ Starburst Stream อะมันใช้แต่ถ้าเขาแบบสามารถที่จะมี
เฮ้ย
skill หนีอะเราจะเสียจังหวะนั้นแทนเลย
โอเคผมเข้าใจละผม get ละเอาละคุณผู้ชมเตรียมตัวเลยเดี๋ยวผมจะได้โชว์แล้วครับเกมนี้แกไม่รอดแน่แค่นั้นแหละ นี่ไง
อ่าสวย
เอาว่ะแล้วก็ตีธรรมดาตีธรรมดา
ตายละ ตามมากินได้เลยนะ skill สองปุ๊บ
อ๋อโอเค
อ่าหามุมดีๆหามุมดีๆ
ตีธรรมดาก่อนปึ๊บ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 เฮ้ย
ตายอ่ายอด
เอาว่ะแล้วต่อไปก็ทารอนเลยใช่ไหมครับ
หามุมดีๆหามุมดีๆ ใช่
เชี่ย
ทีเนี้ยเอกสามารถรับสองหนึ่งได้สบายๆแล้วเอกทิ้งแค่ก่อไฟอ่ะเพราะว่า passive ของอาเลนอ่ะถ้าตีเรื่อยๆอ่ะมันจะเหมือนเซลฟิสแต่เลือดมันไม่จำเป็นต้องน้อยไงแต่พอมันครบสิบหก stack มันจะต้าน
โอ้โห อ๋อ
damage ประมาณสามสิบสองเปอร์เซ็นต์
โอเคเกละเอาเรื่องว่ะเฮ้ยอย่างนี้ผมพอแบบจะเหมาะเป็นเม็ดส้มในอนาคตได้ไหมครับ
ตีป้อมได้เลยนะ ชิวๆเลย น่าจะต้องสักพักหนึ่งเพราะว่าเรายังไม่ได้เจอแบบพวกฟอร์เรนเจอพวกหยานเจอพวกนั้นอ่ะจุดให้คิดเยอะ
อ๋ออุ้ย อ๋อ โอเคผมเข้าใจละโห
คุณเข้าเทียวได้นะ skill สอง
โอ้โหเฮ้ย
โอเคไม่เป็นไร ต้องออกต้องออกต้องออกไม่ไหวไม่ไหวต้องออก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 
โหโห ไม่เพื่อนเราไปไหนหมด
ปล่อยเลย ปล่อยเลยปล่อยเลย
โอ้ยเพื่อนเราไปไหนหมดโหอย่างนี้ใครซวยบอกเลยว่าซวยแน่นอนเกมนี้
จริงๆเอกเอกเห็น stack บนหัวป่ะ
เห็นครับ
เออถ้าเราใช้ skill สองโดนหรือใช้ ulti ลงโดนตามจำนวนอ่ะมันจะขึ้น stack ตามจำนวนและเอกสามารถที่จะแบบว่าสมมติตีใส่ creep สามทีแล้วก็กด ulti เกาะ carry แล้วพอลงมามันจะได้สี่ stack กันสถานะพอดีเอกก็กด Starburst Stream ได้เลยกิลเดอร์ก็จะไม่สามารถจ่ายซีซีกับเอกได้เหมือนกันอะไรประมาณนี้
อ่าความรู้ใหม่
ก็คือ
คือคือผมบอกนะว่าว่าผมไม่ได้แกล้งนะผมเล่น Allain ไม่เป็นจริงๆนะครับทุกคนดูได้จากการเล่นนะ
คุณรอดูเขาอะถ้าเขาขี่มาหาคุณคุณกด ulti เวลาดักฆ่าบีแกนนะคุณสามารถเปิด
ผมรัวเลย
ulti ฆ่าบีแกนก่อนได้นะแล้วทีเนี้ย reflex ของบีแกนอะจะขี่รถหนีให้คุณกด skill สองไปในทิศทางที่เขาขับตรงไปเขาจะชนคุณพอดีเขาจะตก
อ๋อ โอเค
เทลมิฟิก
เดี๋ยวมึงเจอตก
มา มา
อ่า skill สองโอ
มา
เคตีธรรมดาตีธรรมดา
มา
อ่า
เอาเรื่อง
สวยอันนี้คือเก็บ stack creep แล้วก็ ulti ชิ่งได้สิบ stack พอดี stack การสถานะ
โอเค แล้วเอ๊ะ
โอ้โหเขารักคุณจังอะ เล่นได้นะแต่ต้องเข้า easy อะ โอเคเฮ้ยสตาร์ทไปดิ สวยตาย ตีได้เรื่อยๆ
อุ้ย
ตีไปตีไปตีไปอย่าหนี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 
อุ้ยผมกดตีแล้วนะแต่มันเหมือนโดนซีซีหรือเปล่าวะไม่ดินี่มันมาทำไมกันเยอะจังอะ
ต้องตีต้องตี ไม่เป็นไร ตีเยอะ ก็บอกแล้วเขารักคุณเกมเนี้ย
สี่ตัวเลยนะเลนบนอะ
คือ คือกฎของ Allain เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละเวลาเล่น Allain คนมันจะชอบมาเยอะๆหน่อยขึ้น
ตอนนี้ต่อไปออกออกอะไรดีครับ
ดีขึ้น เอ่อกรณีเนี้ยคือถ้าเพื่อนอ่ะดูเหมือนเพื่อนจะจ่าย damage ให้เราไม่ค่อยได้เราอาจจะต้องขึ้นดาบคีเพื่อจ่าย damage เอง
โอ
แต่จริงๆอ่ะถ้าถ้าเซตเนี้ยของแค่เนี้ยจริงๆมันก็
้
burst carry ตายแต่มันใช้เวลาหน่อยเพราะว่ามันจะเป็นกึ่งแรงเออแต่ว่าถ้าเพื่อนจ่าย
เข้าใจฮะ
damage ให้เราไม่ได้เลยเพื่อนไม่มาเล่นกับเราเลยเนี่ยเล่น damage ดีกว่าก็คือขึ้นเป็นดาบคีแล้วก็ค่อยขึ้นแบบพวกของป้องกันทีหลังก็ได้
อ่าโอเค
เพราะตอนนี้เราตายยากอยู่
ได้ครับจัดไปฮะมาแล้วผมเริ่มมาตอนนี้กี้มันเป็นกิกี้อุ้ยโอ้โห
เคลียร์กลางแล้วลงไปเล่นล่างเลยก็ได้เอกไม่ต้องพยายามเอ้ยบูคองนะ
อย่างนี้ผมขึ้นเลย solo queue เฮ้ย
อืมได้ได้ได้อยู่มีก่อไฟไงมีก่อไฟไงใจใจเสียอย่าใจเสีย
เอาเรื่องว่ะเผาเผาสวยครับอย่างนี้คือสวย
ทีมเราดูเหมือนไม่ฝั่งฝั่ง carry ไม่ค่อยเซ็ตเมสเท่าไหร่นะ รู้สึกแปลกๆยังไงไม่รู้
แปลกๆแล้วว่ะแล้วมี Vanguard ด้วยผมไม่มี skill เล่นแล้ว
คือบอกตรงนะว่าเอกน่าจะต้องแบกหนักๆอยู่เกมนี้
โอ้โหแบกไงวะเนี่ย
เพราะว่าเพื่อนดูดูแปลกๆอยู่คีร่าตายด้วยนั่นน่ะใช่ไหมนั่น อ่าสวยตีธรรมดาก่อนนะ
เฮ้ย
ตีตีตี skill สองทีนึงก่อน โอเค
เฮ้ย
คุณต้องสองก่อนแล้วก็
อันนี้
skill หนึ่งแต่อันนี้ยังโอเคอยู่
อ๋อต้องสองก่อนแล้วค่อยหนึ่งโอเคฮะ
เพราะว่ามันจะชัวร์มันจะติด slow เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไง
โอเค เชี่ยเอาแล้วว่ะเริ่มเข้ามือแล้วแล้วต่อไปเราจะออกอะไรดีครับ
อ่า ทีเนี้ยคือเราสามารถที่จะเลือกออกของกันเวทก็ได้จริงๆออกเป็นเข็มขัดกันเวทชิ้นเล็กก่อนก็ได้ไอเบลอ่ะอ่า
อ่าเบลเบลโอเค
แล้วเราค่อยคิดว่าเราจะออกเป็นไกอาหรือทอย
อ่า
การออกไกอามันมีข้อดีอยู่คือเราได้ความเร็วการเคลื่อนที่เราจะ Starburst Stream แล้วเดินเร็วขึ้นอะไรเงี้ย ตีธรรมดาก่อน โอเค ulti มาจากกระโดดข้าม อ่าข้ามไม่ได้ skill สองไป
โอ้โห
อ่า ดูไม่เข้าบอกแล้วเซตนี้ยังไงมันก็ตีเราไม่เข้าทีเนี้ยมันจะเริ่มแหย่งเราละมันจะเริ่มมาหลายตัวละ
เชี่ยของจริงว่ะ โอเคเริ่มเริ่มแล้วเข้าใจแล้วอุ้ยเอาเอามึงมาดิเอาดิ
ไอ้ชนได้เลยนะเอาหน้า
มาดิ
มันได้เลยนะ
มาดิ เฮ้ยเฮ้ยทำไมเยอะจังอะ
อ่ะ มันรักมันรักจัง
เดี๋ยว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 
เนี่ยเริ่มแรงแล้วป่ะเห็นไหมมีของ damage สองชิ้นมันก็แบบแรงละ
แรงแรงเลยตอนนี้เฮ้ยเริ่มชอบแล้วว่ะตัวละครมันเอาเรื่องว่ะเปิดใจ เฮ้ยชิบหาย
มันมาเยอะมันมาเยอะเรามีซีเนียล
โอเคเรามีซีเนียลไว้
อย่าอย่าอย่าเพิ่งขี่นะ หา ขี่กี้ขี่กี้ก็ได้ขี่เทลก็ได้
เฮ้ยโอ้โหซวย
ตามไปติ้มเอาไปตัวนึง โอเคสวยตีตีตีต่อตีต่อไหวไหวไหวเลือดเราเด้ง
สองตัว สองไป ไปไหนวะนี่
ทำไมเขาดูแบบ
คีล่า คีล่ามันทำอะไรวะ
แต่เขามาหาคุณเยอะไปปะเกมนี้แบบ
มันหาผมเยอะมากเลยทำไมอ่ะเป็นเพราะอะไรอ่ะอ๋อคือมันคิดว่าตัวกากใช่ปะ
ก็ส่วนหนึ่ง
อ๋อ
จริงๆจริงๆก็ส่วนหนึ่งนะแต่แต่แต่ในความคิดพี่คือถ้ามันกากจริงๆมันไม่ต้องลุมก็ได้ปะ
พอพอเราได้กันเวทเล็กแล้วเราทำไงต่อฮะ
ก็อยากได้ damage เพิ่มไหมถ้าอยากได้ damage บวกของป้องกันเพิ่มอ่ะก็ออกดาบใหม่จะคุ้มสุดเพราะว่าได้ slow ด้วยได้ลบ
โอเค
cooldown ด้วยแล้วก็ได้ damage ด้วย
ดาบใหม่ดีกว่าคือแบบเราแบบสายกลางอะไรอย่างนี้
อืมมันจะตอบโจทย์สุดละ เฮ้ย ulti ulti ล็อกเลย
เอ้า
โอเคเฮ้ยได้นะตายตายตาย
เอาได้อยู่ อุ้ย
เอกสามารถใช้ skill สอง flicker ได้นะเพิ่มระยะ skill สองแต่ต้องแม่นหน่อยเราต้องทำเว็บเว็บไม่ทันเลย
โอเคครับ เชี่ยผมเข้าไปเก้าคิวเลยเหรอวะพี่
เพื่อนก็ไม่ทันเหมือนกัน บอกแล้ว
เชี่ยเอาเรื่องว่ะ
ถ้าคุณ ถ้าคุณเล่นเป็นแล้วคุณรู้ว่าแบบว่าเจอตัวละครแบบนี้คุณจะเริ่มติดใจเว้ยจริงๆตัวละครที่มันแหยงอ่ะมันมีไม่เยอะหรอกก็คือตัว
เอาเรื่องแล้วว่ะ
meta แหละแต่แต่มันต้องเก่งนะคือหมายถึงว่าต้องเป็นฟอร์เรนที่ลำได้ลำโหดแล้วก็อย่างที่แบบเลี้ยง skill ulti ดีๆอย่างเงี้ยเออมันจะเริ่มค่อยๆช่อบแต่จะหาคนแบบนั้นได้มันเราก็ต้องแบบ
อา
rank สูงแล้วนะถูกไหมล่ะ
จริงครับ
เวลาเรากดอันเนี่ยเวลาเราทำอะไรก็ตามอ่ะแล้วเขาหายจาก map เราสามารถกด ulti รัวๆได้นะไม่ว่าเราจะตีปกติอยู่ตีป้อมอยู่เพราะว่าเผื่อเขาแบบเข้ามาเซอร์ไพรส์เราเราก็จะ ulti หลบได้ทันทีเนี่ยกด ulti ได้เลย
โอเค เหมือนกับอเลเตอร์อะไรอย่างงี้ว่าที่อเลเตอร์แบบเราตีทีนึงแล้วมันก็ล็อกเลย
อ่าใช่เป็นเลย ถูกต้องเนี่ยเวลาเอกไม่มั่นใจว่าเฮ้ยพุ่มนี้มีคนดักไหมกด
นี่กดรัว
ulti รัวๆแต่ต้องดู minimap ด้วยนะว่าเพื่อนอยู่ใกล้เราไหมไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปขี่เพื่อน
ๆได้ครับอย่างนี้ เออว่ะเหมือนเมื่อกี้เลย <laughs> ไม่ขี่เพื่อนเฉยเลย
อ่าถูกต้อง มันดีตรงที่เวลามันเดินเช็คพุ่มคนเดียวอ่ะมันจะสามารถที่จะแบบป้องกันตัวเองได้โดยการกด ulti รัวๆแต่ว่าเพื่อนอ่ะต้องเข้าใจโดยที่ไม่เดินเดินติดจนเกินไป
อืมไม่ถึงนี่ โอเค นี่ถือว่าเป็นเป็นข้อดีเลยเนี่ย
ใช่จริงๆถ้าหลบได้นี่คือแบบมันซื้อ skill ได้เยอะมากเลยนะแล้วก็ตอนนี้เอกสามารถที่จะแบบกระโดดเข้าไปยัดได้เลยเพราะตัวเอกทรงพลังมากแล้วก็มี skill
โอเคเดี๋ยวรอเพื่อนแล้วกัน เรามีซีเนียลด้วยนี่
ใช่แต่เอกต้อง skill สองเข้าไปลดระยะแล้วก็โดดใส่เทลถูกต้อง
เดี๋ยวโดดใส่เทล โอเค รอคีปก่อนแล้วกัน
รอ creep เข้าอ่ะ
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวมันปาผมทำไมวะ เอ้า
เพื่อนเราโอเค แปลกๆละ
แปลกๆละ
แปลกๆละเข้าเทลเข้าเทลนะ
เฮ้ย ได้
รอรอตรงนี้แหละไม่ต้องไป รอ หาเทลเจอเทลกระโดดเข้าเทล
อ้าว
โอเคมีคิลเลอร์
ไม่เป็นไรพี่
สวยตามไปตีเลยไปสวยสวยตายละอุ้ยตีตีต่อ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  ตีตีไปตีไปตีไป เดินออก
เอาวะ มาแล้ววะ
skill สองลดได้มันจะทุบพื้นนะ skill สองดัก ตามติดสวยตาย
โอ้โหเฮ้ยผมเล่นเล่นเลยเหรอวะ
ตายตายตายหมดละตอนเนี้ย
เชี่ย
เนี่ยหาเลยเล่นได้หมดเลย
ตอนนี้ดาร์กเกิดด้วยอ่ะ
เนี่ยเรารอให้เพื่อนเปิดไปเราไม่ต้องสนใจใครเดินผ่านมาเราเราล็อก carry ล็อก carry เราจะไม่ใช้ ulti เปิดก่อนนะเราจะตีตีแล้วก็ใช้ skill สองก็ซื้อ skill ตีตีตีได้ตีได้อ่าตายละ
นี่ไงนี่ไงห้าวห้าวดาร์กไหม
เอ๊ะทำล่างก่อนได้นะ เพื่อนไม่น่าตีอ่ะ
เอา เอาเราไม่ตีวะ
อืมเพื่อนไม่น่าตีอ่ะดูทรงละ จะ flick ปะ
ไม่มีครับ
โอเคตามไปตีเลยตามไปตีเลยตายละ skill สองออกปุ๊บอ่า
เอาเรื่องว่ะ
จับไหมเดินออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนป๊อปตี
ปุ๊บ ไม่ตีไม่ตี
แปลกๆ
เดินออกเดินออกเดินออกไหวไหวรอรอ ulti ถ้าเรามี ulti เราสวนเราชนะ
โอเคเอ้ยเอาเรื่องสิบสามคิวได้ไงวะเนี่ยกูทำได้ไงวะเนี่ยก็คือเซตนี้เราไม่ต้องอะไรนอกจากสลับตายเกิดถูกต้องไหมนี้
แต่เซตนี้มันเป็นมันเป็นเซตคนดีหน่อยเพราะว่าแบบมันมันช่วย tank รับ damage อะไรอย่างงี้ค้ำ fight ได้แต่ข้อเสียคือ damage มันจะช้าหน่อยแต่จริงๆอ่ะพี่ว่า damage มันก็พอที่จะปิดสกอร์
โอเค
carry ปิดสกอร์ assassin ได้แล้วล่ะหาเทลหาเทลอย่างเดียวเราไม่ต้องสนใจตัวอื่นตัวอื่นแบบ
ได้ครับ
แต่ถ้าเราเจ็บมากอ่ะแบบโดนสักยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ให้ใช้ ulti ขี่แล้วก็ใช้ skill สองวิ่งออกมานะระเบิดตัวเองอ่ะแล้วก็หนีออกมาเลยไม่ต้องไปเล่นต่อถ้าเราแบบโดนต่อแล้วแบบไม่สามารถที่จะเข้าไปหา carry เขาได้อะ
รู้สึกมันเกมตามวะเนี่ยได้ด่าแล้วมันเกมตามวะเนี่ยฮะ
บอกแล้วเอกต้องแบกแบกจริงปะล่ะ <laughs> จริงๆเอกสปีดได้เลยนะเรียกให้มันมาหาเอกเลยเพราะเอกไหวทุกคน
โอ้โหไม่เป็นไรครับเรามีซีเนียลอยู่ เดี๋ยวซีเนียลมาแน่ไม่ต้องห่วง
มันมาละมันมาหมดละ
หมดเลยเหรอเชีย
ใช่หมดละเห็นมันอะเอียงมาหมดละ
เฮ้ย
วูคองมาที่หลังวิ่งหาเทลวิ่งหาเทลเห็นเทลปะ flicker skill สองเข้าไปได้เลยนะ
นี่
ตายได้ได้
กูเอาสุด
ตายแล้วตายแล้วตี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 
กูเอาสุด กูเอาสุด
skill สองออกมาได้นะ
กูเอาสุดกูบอกเลย
ไหว
เอาสุดเว้ย เฮ้ยแปลกๆเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลกๆละอันนี้
รีบเพิ่มเลือดก่อน
skill สอง skill สองมาเดี๋ยวมา ulti
อุ้ย เชี่ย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 แล้วถ้าเกิดว่าของเราสับหมดแล้วอย่างนี้เราชิ้นสุดท้ายเป็นอะไรดีครับ
อ่าใช้เป็นดาบแดงไปเลยปิด damage แต่มันแพงแต่มัน
โอ้โห เนี่ยแหละ
cost แพง
ผมถูกใจมากเลยอันนี้แหละจริง
ถ้าเอาถูกหน่อยก็ขึ้นขี้ชิ้นนึงมันจะชัวร์กว่าแต่ damage มันจะไม่เท่าดาบแดงดาบแดงคือมันจะทำให้
โอเคฮะ
ulti เราแรงด้วยไง
อ่าเฮ้ยจบได้เนี่ย
ได้ได้
แต่ไม่มั่นใจเพื่อนว่ะเอาตรงว่าเราโดดใส่เทลอย่างเดียว
เราควรไม่มั่นใจเพื่อนนานแล้ว
<laughs> เฮ้ยมันจบไปไหน
รอนะรอรอ
เอาวะ
เดี๋ยวมันก็มีคนมา
เนี่ยแหละครับช็อตนี้แหละครับทุกคนผมจะโชว์
มันจะขี่รถเข้ามานะมันมีโอกาสอยู่
อุ้ย เอ้าไอชี่ลืมขี่
ตายแล้ว
นี่ไง โดนไป
เรายังไม่มี ulti นะรอรอดูเทล
โอ้โห
ตัวอื่นไป
มันแรงจังอะ
ตัวอื่นโอ้โหไม่เทลแรงจังอะนี่มีทอยจริงไหมเนี่ย
นั่นน่ะดิ
เกมนี้แม่งทอยก๊อฟว่ะเกมเนี้ย
เออเฮดโอเคยังดีกว่าอีกยอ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 ก ไม่
อยากพีชีพไหมถ้าอยากพีชีพก็กระโดดเข้าเทล
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนฮะผมจะมีฟิกแล้ว อุ้ย
โอเค สตาร์บัตตินได้นะ สวยตาย
นี่ไงได้หนึ่งแน่นอนช็อตนี้อุ้ยโอ้โหกันซีซีด้วยอย่างเงี้ย
ใช่
สวย
ทีมนี้เราสุดทีมนี้เราสุด
เจ็ดแตก
แล้วเพื่อนเราไปไหนวะเอากีฬาเราตาย
สวยละรอ
รอรอ เล่นได้เล่นได้ เล่นได้นะ รอเลยรอ
อุ้ย
ไม่เป็นไร
อุ้ย
หามันอ่ะน้องต้อง ulti ขึ้นมาหามันก่อนนะถ้าไม่งั้นน้องจะตายไม่ถ้าไม่มั่นใจออกก่อน
มันจบไม่ได้อะสับของก่อนครับนี่ปกติเวลาผมเล่นในคอมนี่ผมสับของแบบเดินไปด้วยสับของไปด้วยนะนี่ต้องมานั่งหยุดเนี่ยเอาดูดิครับ
อืม ต้องหยุดใช่ไหม
จี เอ็ม คุณผิดจุดนะ
<laughs> ไม่แต่นี้เดินได้นะถ้าถ้าถ้าจะสั่งจริงอ่ะแต่น้องห้ามปล่อยอนาล็อกซ้ายตอนกดซื้อของ
มันผมไม่ถนัดนะดิพี่ยังไม่ชินอ่ะเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยจะยี่สิบแล้วดิว่ะเฮีย
ตอนนี้เราก็จะแบบอ้าวจะยี่สิบคิวแล้วหรือวะไม่ได้สังเกตเลยใช่ไหม
เออผมไม่สังเกตเลยว่ะรอเทลแปดวิ
ตายตายมันตายแล้วมันตายแล้ว
ได้เนี่ย
ได้ได้ ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ดีละ
อุ้ย
เอื้อ ดีไม่ดี
สวยแล้วว่ะ
ไม่ไรเพื่อนไหวให้เพื่อนมันเล่นมั่ง
อุ้ยโอ้โหเทลแข็ง
หรือเพื่อนเล่นไม่ได้วะกลับมาละ
นี่ไงเขกบาล <laughs> ลมเขกบาล ไม่ไหวนะอย่างงี้เฮ้ย
เฮ้ยสวยขัดสวยจ้ะ
auto ไอ้เหี้ย mage มึง auto ไม่ไม่คือผมงงว่า mage มัน flicker ไปหาไปหาอิกกี้แต่มันกด
เอ้าไม่ตาย
auto ไปโดนแทงเฮ้ยเฮ้ย
จบแล้วนะ เอ้าเอ้า
เฮ้ย
อ้า
เชียไม่ถึงยี่สิบคิวอ่ะโหช็อตสุดท้ายอ่ะ
ตายอยู่ สุดท้ายถ้าจะเอาชัวร์ต้องมี ulti กระโดดเข้าไปน่าได้อยู่
โหนิดเดียวจริงๆว่ะเรามาดู damage ดีกว่าครับว่าผมทำไปเท่าไหร่แต่ตอนเนี้ย
ดีแล้ว damage น่าจะสักสามสิบ
พี่กะว่าเอก damage เท่าไหร่
สักสามสิบห้าสามสิบสี่อะ
สิบเลยเหรอเอาว่ะสามสิบสี่ สามสิบสามแต่ เอ็ม วี พี เป็นของเราครับตอนนี้
แต่เอกได้รับ damage เยอะแน่นอนอ่ะโอ้เก้าสิบเก้าจุดเก้าเลยนะ
เชียเรามาดูกันดีกว่าครับว่า damage เท่าไหร่
อ่ะ
สาม สอง หนึ่งโอ้โห
อุ้ยยี่สิบห้าเหรอแต่ว่าโอเคนะ damage
ก็ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะอยู่นะเพราะว่ามันเฉลี่ยกันนี่
เยอะเยอะเยอะจริงๆอ่ะเซตเนี้ย damage จริงๆเซตเนี้ยจะจะจะหวัง
โห รับ damage
damage เยอะไม่ได้หรอกเพราะว่าเราเป็นแทงเยอะแต่คือที่มองว่าพี่มองว่าเอกอะทำ
อ่าฮะ
damage เยอะเพราะว่ามันมาหาเอกเยอะและเอกอะได้เล่นเยอะ
ใช่ไหมเออผมรู้สึกมันมากันเยอะมากเลยอะ
ใช่ แต่ว่าแต่ตัวเอกมันเป็นแบบเป็นคิกซี่กับลินดิสมันน่าจะจ่าย damage ได้ง่ายแหละแต่ damage มันก็น้อยกว่าเอกอยู่ดี
อ่าแล้วแบบนี้พี่อาร์มให้ผมคะแนนเท่าไหร่ครับสำหรับ Allain ที่เอกเล่นไม่เป็น
เอ่อพี่ให้แปดเลยเพราะว่า
แปดเลยเหรอ
ใช่แปดจากแปดเต็มสิบเลยเพราะว่าอันนี้ไม่ได้อวยไม่ได้เลยนะแต่ว่าพี่มองว่าเอกปรับตัวเร็ว
ครับ เฮ้ย
จากถ้าเทียบจากตอนแรกอะที่แบบอ่ะตายตัวแรกปุ๊บแล้วก็ค่อยๆปรับมาใช้ skill เริ่มถูกใช้เริ่มจังหวะเริ่มเริ่มถูกคือถ้ามันเป๊ะกว่านี้คือแบบเอกจะแทบไม่ตายเลยเกมเนี้ยเออมันจะมันจะเป๊ะมาก
ก็จริงนะเพราะว่าแม่งพลาดแต่ละตัวแม่งตายโง่ใช่ไหม
มันแบบโดนฟรีๆเหมือนแบบฝืนเข้าไปนิดนึงอย่างเงี้ยแบบเพราะว่าจังหวะเบรกนั้นมันเบรกไม่ได้ไงเพราะว่ามันอยู่ใน fight แล้วใช่ปะล่ะเออเพราะว่าถ้าพี่เบรกอะเอกจะลังเลว่าแบบเฮ้ยจะถอยจะอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวมันอะห้ามลังเลเวลาเล่นอะไรแต่ถือว่า
อ่า โอเค
ดีดีเลยอะ
ก็เลยแบบว่าบอกไปเลยว่าเฮ้ยบวกบวกเลยอะไรอย่างงี้ห้ามหนีห้ามหนีอะไรอย่างงี้อ่าเข้าใจแล้วก็คือ
อ่าประมาณนั้น จริงๆอ่ะไอ้ห้ามหนีไอ้ห้ามหนีเนี่ยคือ มันไหวนะถ้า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 ไม่หนีจริงๆอ่ะถ้าได้ตีจริงๆอ่ะเพราะว่า Allain เนี่ยถ้ามันหนีอ่ะ stack passive มันจะหลุด
โอเคอ๋อเออใช่
passive ที่สิบหก stack อ่ะอ่ามันจะไม่ดุมันจะไม่ได้มันจะไม่เด้งเลือดแล้วมันจะไม่กัน damage แต่ถ้าเราเลี้ยง stack ไปเรื่อยๆอะอย่างน้อยอ่ะเราจะมีโอกาสที่จะแบบพลิก fight ได้อาจจะชนะได้ถ้าไม่โดนซีซีประมาณนั้น
โอเคเข้าใจแล้วครับยังไงวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผม Allain เม็ดส้มจากช่องอาราตินะครับผมพี่อาร์มขอบคุณมากๆนะครับที่มาสอนน้องเอกในการเล่น Allain ในคลิปนี้ของเอกนะครับก็ทุกคนอย่าลืมไปติดตามช่องพี่อาร์มได้นะครับผมช่อง YouTube อาราตินะครับผมแล้วก็ TikTok อะไรฮะ
อาติเหมือนกันครับผม
อ่านะครับผม stream กี่โมงครับผม
stream ช่วงห้าโมงเย็นครับ
ก็ใครที่เป็น main Allain นะครับก็สามารถไปติดตามได้นะครับบอกเลยว่าข้อมูลนี่แน่นๆนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นใครในรายการเล่นแบบโปรภาพไม่ใช่เล่นแบบเม็ดส้มก็รอติดตามได้เลยนะครับที่ช่องน้องเอกนั่นเองนะครับยังไงวันนี้เอกก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมว่าจะเป็นใครบ๊ายบายครับ